ตอนนี้ก็ 02:20 นะครับ ที่นี้ก็จะนอนอยู่แล้วนะ ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Flappy Bird นั่นเองนะ เป็นเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งเหมือนกัน โอเค สถิติโลก อยู่ที่ เอาคลาสสิกดีกว่า สถิติโลกอยู่ที่ 999 แล้ววันนี้เราจะมาถล่มสถิติโลก ดูซิว่าจะได้หรือไม่ อันนี้หวังสูงเกินไป จะอะ นี่ตายไม่รู้ตัว เมื่อกี้กดไม่ทันมือมันล็อก หาข้ออ้างไอ้ภูมิ เนี่ยเห็นไหมหาข้ออ้างจริงๆหาข้ออ้าง เอ้า ชิบหายแล้ว เผลอไปเกายุงตายซะงั้นนะ เกาโดนยุงไม่ใช่เกายุง เอาสัก20พอแล้วเนี่ยพอใจ ไอ้พูด999นะโม้เองละ คือมันเล่นยากไง ตอนนี้ดึกๆด้วยสมองเบลอต้องการใช้สมาธิ อาจจะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ทำไมกดไปแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่โดดขึ้นมา โอ้ ตอนนี้ก็ ยุงกัด ขันๆนิดนึง เป็นปัญหานิดหน่อยแต่ไม่ได้มากอะไร เป็นเกมธรรมดาที่ผ่านง่ายซะเหลือเกินผ่านยากซะเหลือเกิน มันใช่เหรอ ได้กดหรือเมื่อกี้ นะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะ ก็แค่มาเล่นให้ดูเฉยๆ <laughs> จริงๆ คือมันคิดอะไรไม่รู้อะ ตี 2 จะนอนแล้วก็ไม่นอน ก็ลุกมาทำคลิปอยู่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมเจอกันใหม่ เอ้ย อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป